สวัสดีครับพี่น้องประชาชนที่เคารพรักครับ เมื่อวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเอ็ด ที่คืนวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ผมได้ไป ได้มีโอกาสได้ไปเข้าเฝ้า สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถครับซึ่งท่านทรงจัด งานไหมที่ ภูพานราชนิเวศนะครับที่จังหวัดสกลนคร มี ทางมีพระสหาย แล้วก็มีแขกจากต่างประเทศ ไปร่วมหลายคน และมีพี่น้องประชาชนจากจังหวัด ใกล้เคียงนะครับสกลนครนครพนมหลายๆจังหวัดในภาคอีสาน มาร่วมเอาผ้าไหมซึ่ง ได้เป็นผลงานของสมาชิกเก่าสมาชิกสมาชิกเก่าของศิลปาชีพแล้วก็สมาชิกใหม่ มาโชว์แล้วก็มาประกวดกันครับ ผมไปดูแล้วผม ปลื้มใจครับว่า ฝีมือคนไทยเรานั้น ค่อนข้างจะ พัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆครับ ไม่ใช่กับฝีมือฝีมือการทออย่างเดียวฝีมือการออกแบบลายนะครับ แล้วก็การทำมัดหมี่ก็ประยุกต์ขึ้นสวยขึ้น สีสันนุ่มขึ้นเยอะนะครับแล้วก็มี นักออกแบบของประเทศไทยชั้นนำ สามท่านก็เอาผ้าไหมเหล่านี้ไปออกแบบ แล้วก็มีการเดินแฟชั่นโชว์ประยุกต์ผ้าไหม ให้ไปกับวัฒนธรรมไทย ไปสู่การออกแบบที่เป็นสากลขึ้น สวยงามมากครับ แล้วก็พระ สมเด็จพระนางเจ้าได้ทรง พระราชทาน รางวัล ให้กับผู้ชนะการประกวดไหม ทั้งสมาชิกเก่าและสมาชิกใหม่ รวมทั้ง งาน ด้านงานวาด นะครับงานปั้นงานตีเหล็กอะไรพวกนี้นะครับ ก็ สะท้อนให้เห็นว่าสิ่งที่ได้ทรงทำมาอย่างต่อเนื่องหลายสิบปีนั้น ได้สร้างฝีมือคนงาน คนไทยนะครับให้มีฝีมือ ในการทำงานด้านของศิลปะด้านงาน อนุรักษ์สิ่งที่เป็น ความสามารถของคนไทยในอดีตนั้นเนี่ยถ่ายทอดมาได้ถึงปัจจุบันเป็นจำนวนมากมายครับ อันนี้แหละครับคือส่วนหนึ่งที่ทำให้โครงการหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์เนี่ยเติบโตรวดเร็วมากก็เพราะว่าหลายท่านที่ทำงานด้านหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์นี้เนี่ย ก็ได้ผ่านการฝึกฝนมาจากศูนย์ศิลปาชีพนะครับซึ่งทุกครั้งที่สมเด็จพระนางเจ้าทรงเสด็จ ใน ต่างจังหวัดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสกลนครเชียงใหม่หรือนราธิวาส จะทรงรับ ประชาชนเนี่ยเข้ามาฝึก ศิลปาชีพเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับ แล้วก็ ไปเที่ยวนี้ที่สกลนครก็ทรงรับซื้อ ผ้าไหมที่เป็นฝีมือของชาวบ้าน ที่มาผ่านการฝึกของศิลปาชีพเนี่ยจำนวนมากมายครับ ซื้อมาเพื่อที่จะ มาให้ทางศิลปาชีพที่กรุงเทพเนี่ยหรือที่บางไทรเนี่ยได้วางขายนะครับเพื่อที่ เป็นการช่วยเหลือชาวบ้านให้ได้มีอาชีพขึ้นนะครับแล้วก็มีรักษาไว้ซึ่งฝีมือ นะครับเป็นเป็นสิ่งที่ ผมไปดูแล้วเนี่ยก็ ประทับใจมากครับแล้วก็ ทรงรับสั่งถึงความห่วงใยเรื่องเส้นไหมครับ คือเส้นไหมที่ขณะนี้เนี่ย การ ทำเส้นไหมของไทยเราเนี่ยเริ่มทำน้อยลง แล้วหันกลับไปซื้อเส้นไหมจากเวียดนามจากจีนแทน ซึ่งทรงห่วงว่าคนไทยไม่ค่อย ไม่ค่อยได้ทำเส้น ไม่ได้สาวไหมไม่ได้ปลูกหม่อนเลี้ยงไหมมาก นะครับลดลงแล้วก็ไปซื้อ ทรงห่วงว่าไหมไทย ที่เป็นเส้นเหลืองๆเนี่ยสวยกว่านะครับนั้นก็ผม ในฐานะรัฐบาลก็จะรับเรื่องนี้มา ติดตามเพื่อจะแก้ไขปรับปรุงเรื่องระบบของไหมเพราะผมก็ได้ข่าวเหมือนกันว่าไหม ระบบการจัดการเรื่องไหมเนี่ยยัง ทำให้ มีการต้องนำเข้าไหมมากแทนที่เรามีศักยภาพที่จะทำเองได้ตั้งเยอะแยะนะครับเรื่องนี้ผมก็จะติดตามแล้วก็ทำต่อไป ครับ หลังจากที่ผมพูดวิทยุเสร็จเนี่ยนะครับผมจะต้องไป มีงานสำคัญสองงานนะครับก็งานแรกก็คือเช้านี้จะไปเปิดการประชุม แล้วก็แสดงปาฐกถาพิเศษในการประชุมพรรคการเมืองเอเชียครั้งที่สอง ซึ่งปีนี้ครั้งนี้ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพ คือพรรคไทยรักไทยเป็นเจ้าภาพ ผมก็ได้เชิญพรรคการเมืองในประเทศไทยทั้งหมดมาร่วมกันเป็นเจ้าภาพเพื่อแสดงให้เห็นว่า พรรคการเมืองนั้นเนี่ยเราตั้งกันขึ้นมาก็เพื่อประชาชน เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อไหร่ที่ เราจะต้องสามัคคีกันเพื่อประชาชนและเพื่อประเทศชาติเป็นสิ่งที่ต้องทำ นะครับเลยก็เป็นสิ่งที่ผมได้ ได้ได้เชิญพรรคการเมืองในประเทศไทยร่วมด้วย โดยเฉพาะอย่างยิ่งครับ ตอน วันอาทิตย์จะมีการกล่าวปิด ซึ่งผมได้ให้ คุณสุรนันท์เวชชาชีวะไปเชิญ ท่าน ผู้นำฝ่ายค้านคือท่านนายกชวนหลีกภัยไปเป็นผู้กล่าวปิดนะครับเพราะไม่เช่นนั้นเขาจะให้ผมกล่าวทั้งเปิดทั้งปิด ผมคิดว่ามันเป็นการ เป็นเจ้าภาพร่วมกันควรจะให้ควรจะได้เชิญและให้เกียรติท่าน อดีตนายกชวนหลีกภัยไปเป็นผู้กล่าวปิดเพราะว่าท่านเป็นพรรคการเมืองใหญ่อันดับสอง เป็นอดีตนายกการไปกล่าวปิดมันก็จะแสดงให้ให้พรรคการเมืองจากเอเชียทั้งหลายได้เห็นว่าเราร่วมกันเป็นเจ้าภาพจริงๆนะครับนั่นก็เลยและท่านก็ น่ารักครับกรุณารับมาด้วยนะครับรับที่จะกล่าวปิดเพราะฉะนั้นก็การกล่าวปิดจะกระทำโดยท่านนายกชวนนะครับผมเป็นคนกล่าวเปิดในวันนี้ ก็จะมีการประชุมมีพรรคการเมือง มาร่วมเป็นจำนวนมากครับ มีมาจากสามสิบกว่าประเทศครับมีคนมาร่วมตั้งหนึ่งร้อยแปดสิบคนนะครับ แสดงให้เห็นอะไรอย่างหนึ่งไหมครับ แสดงให้เห็นว่าวันนี้ที่เราพูดกันนักหนา ประเทศไทยไม่ปลอดภัยมีการก่อการร้ายไม่จริงเลย นะครับเพราะฉะนั้นก็มาร่วมกันจำนวนมากมายนะครับมาจากหลายประเทศนะครับ ก็ ทางมีมีหลากหลายครับทั้งทั้งพรรคคอมมิวนิสต์จีนก็มาร่วมนะครับจากญี่ปุ่นทั้งรัฐบาลฝ่ายค้านจากมาเลเซียจากเกาหลีมาร่วมกันเยอะแยะเลยครับ นะครับข้างบ้านเรานี่ก็มากันทุกประเทศ ก็แสดงให้เห็นถึง ว่าความความเชื่อมั่นในประเทศไทยอย่างดีมากและยิ่งเมื่อวานนี้ผมก็ได้ไปเมื่อวัน เมื่อวันพฤหัสเช่นกันผมก็ไปเปิดงานการประชุมของ โอ อี ซี ดี ร่วมกับ เอเชียนนะครับ มาประชุมเกี่ยวกับเรื่องงบประมาณนะครับเรื่องการจัดสรรงบประมาณเรื่องเทคนิคการจัดงบประมาณเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับประชาชนเนี่ย ก็ ผู้อำนวยการสำนักงบประมาณมาขอให้ผมว่าทาง โอ อี ซี ดี อยากจะมาจัดที่ประเทศไทย ประเทศไทยไม่ต้องออกค่าใช้จ่ายอะไรเลยออกเพียงค่าค่าเลี้ยงรับรองค่าอาหารก็ล้านกว่าบาทผมบอก ยินดีเลยก็ปรากฏว่าสมาชิกที่มาก็เป็นประเทศที่ เอ่อเป็นประเทศในสมาชิก โอ อี ซี ดี และประเทศในเอเชียมาร่วมกันถึงสิบห้าประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็นอเมริกาก็ดีออสเตรเลียก็ดีอังกฤษก็ดีนะครับเนเธอร์แลนด์ก็ดีก็แสดงให้เห็นอีกอย่างหนึ่งว่า วันนี้ ความเชื่อมั่นในเรื่องของ ความปลอดภัยนะครับความประเทศไทยความน่าสนใจที่จะมาเที่ยวมาเยือนยังมีมากและจะมีนิทรรศการมีการประชุมนานาชาติที่เข้ามาในประเทศไทยอีกมากมายเพราะฉะนั้นขอให้พี่น้องคนไทยได้เชื่อมั่นในประเทศไทยเถอะครับ นะครับเราจะได้ทำให้ประเทศไทยของเรานี้เป็นประเทศที่เจริญรุ่งเรืองขึ้นเพื่อให้คนพี่น้องคนไทย ได้พ้นจากความยากจนนะครับแล้วก็มีโอกาสสร้างฐานะของตัวเองไปเรื่อยๆถ้าเราไม่เชื่อมั่นในประเทศเราแล้วใครจะเชื่อมั่นนะครับวันนี้คนอื่นเขาเชื่อมั่นเราเราก็ต้องยิ่งต้องเชื่อมั่นแล้วก็ยิ่ง ต้องตั้งหน้าตาช่วยกันพัฒนาตัวเองพัฒนาครอบครัว พัฒนาองค์กรของเราพัฒนาสังคมเราและพัฒนาประเทศไทยของเราครับ ครับก็ ตอนบ่ายครับ ผมก็จะไปบ่ายวันนี้นะครับก็จะไปเปิดงานมหกรรมรวมพลังสร้างสุขภาพระดับชาติครั้งที่หนึ่ง ที่ท้องสนามหลวงนะครับ พี่น้องประชาชนสนใจไปร่วมกันได้ครับไปแสดงพลังให้รู้ว่าวันนี้เราจะ ร่วมกันถือประกาศว่าวันนี้เป็นวันที่เราจะเริ่มกันสร้างสุขภาพ ให้คนไทยทุกคน ด้วยการออกกำลังด้วยการรับทานอาหารที่ถูกต้องตามสุขลักษณะเพื่อที่ทุกคนคนไทยมีสุขภาพแข็งแรง เราเมื่อสุขภาพแข็งแรงเนี่ยสุขภาพสุขภาพกายดี ก็ทำให้สดชื่น คิดเนี่ยออกไม่ปวดหัวไม่หงุดหงิดนะครับก็ไม่ไม่เสียสุขภาพจิต สุขภาพกายสุขภาพจิตมันมีความสัมพันธ์กันอยู่นะครับจิตไม่ดีกายก็แย่กายไม่ดีจิตก็แย่เพราะฉะนั้น เรามาร่วมกันรักษาสุขภาพรักษาสุขภาพเพื่ออะไรครับเพื่อท่านทั้งหลายเป็นพลังของครอบครัวของท่าน ถ้าสุขภาพดีค่าใช้จ่ายก็น้อย ครอบครัวก็จะมีคนที่มีพลังในการไปทำมาหากินสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างอนาคตให้ลูกหลาน และรวมกันทุกครอบครัวมีพลังกายที่ดีพลังจิตที่ดีก็จะทำให้ประเทศไทยทั้งประเทศมีพลังมีคนของตัวเอง มีประชากรที่มีพลังร่างกายที่แข็งแรงมีจิตใจที่ดี ก็จะทำให้ประเทศนั้นแข็งแรงไปด้วยนะครับอันนี้ก็ อยากจะเชิญชวนพี่น้องคนไทยใครสนใจตอนช่วงบ่ายสี่โมงนี้ครับเริ่มบ่ายสี่โมงครับผมก็จะไปร่วมออกกำลังด้วยนะครับเพื่อที่จะ ตอนเพื่อที่จะให้ชวนเชิญเชิญชวนพี่น้องทั้งประเทศครับว่าต่อไปนี้เราออกกำลังกันเถอะนะครับแล้วก็ตอนนี้เป็นเรื่องที่ตื่นตัวทั้งโลกนะครับ ทั้งโลกเนี่ยจะมีการ ออกกำลังกันอย่างเป็นล่ำเป็นสันเลยครับเพื่อรักษาสุขภาพกันนะครับเพราะผู้นำหลายๆประเทศก็มาร่วมงานมหกรรมประเภทอย่างนี้นะครับแล้วก็กำลังจะมีอีกหลายประเทศในสหรัฐอเมริกาก็เร็วๆนี้ท่านประธานาธิบดีบุชก็จะมาร่วมออกกำลังแบบนี้ด้วยนะครับก็เชิญชวนพี่น้องคนไทยทุกท่านครับ ครับก็ สัปดาห์ที่ผ่านมาก็มี ข่าวข่าวเรื่องที่เกี่ยวกับเรื่องของทุจริตคอร์รัปชัน อยู่มากนะครับนี่ผมก็ขอเรียนให้พี่น้องประชาชนคนไทยได้ทราบนะครับเรื่องทุกเรื่องที่พูดมาทั้งหลายนั้น เป็นเรื่องที่รัฐบาลค้นพบเอง แล้วกำลังอยู่ระหว่างดำเนินการสอบสวน แต่ว่า บังเอิญว่าฝ่ายค้านเขาก็ทำหน้าที่ของเขานะครับเขาก็เข้ามาในระหว่างกลางที่รัฐบาลได้ค้นพบ ก็ไปตรวจสอบพานักข่าวสื่อมวลชนไปดูมันก็เป็นสีสันดีนะครับแล้วก็เป็นสิ่งที่ช่วยกระตุ้นดีแต่ว่า ก็ต้องเรียนพี่น้องประชาชนว่า เรื่องเหล่านี้รัฐบาลค้นพบและกำลังดำเนินการและผมเองไม่เคยต้องการไว้หน้าใครไม่ต้องการลูบหน้าปะจมูก อะไรถูกก็ว่าตามถูกอะไรผิดก็ว่าตามผิดถ้าไม่เช่นนั้นประเทศไทยอยู่ไม่ได้หรอกครับเพราะฉะนั้นขอให้พี่น้องคนไทยทุกคน ได้มอบความไว้วางใจและผมจะทำหน้าที่ของผมอย่างเต็มที่แต่บางครั้ง ท่านพี่น้องที่ที่เคารพครับ ผมต้องทำเรื่องการปกครองเราใช้อำนาจได้ในระดับหนึ่ง เพราะว่าเราไม่ต้องรอหลักฐานอะไรแต่เมื่อมีเหตุการณ์ชัดเจน เราก็สามารถใช้อำนาจทางปกครองได้แต่อำนาจทางอาญาก็ดีนะครับการส่ง ส่งส่งปปชก็ดีกระบวนการมันต้อง ดำเนินการหาพยานหลักฐาน นะครับถ้าไม่มีพยานหลักฐานส่งไปเขาก็จะฟ้องศาลปกครองว่าเรากลั่นแกล้งให้ไม่ได้รับความเป็นธรรม นะครับมันก็หรือฟ้องศาลอื่นก็แล้วแต่เพราะฉะนั้นขั้นตอนก็คือสืบสวนสอบสวนเสร็จก็ต้องส่งตำรวจก่อนตำรวจสอบภายในสามสิบวันต้องส่งให้ปปชนะครับรัฐบาลต้องส่งที่ตำรวจตำรวจต้องส่งปปชนั่นเป็นขั้นตอนของรัฐบาลเพราะฉะนั้นก็ต้องเรียนว่า รัฐบาลไม่ได้นิ่งนอนใจ ทำเองทุกเรื่องแล้วก็มันมีขั้นตอนของมันอย่างนี้นะครับแต่ว่ารัฐบาลจะไม่ทำสีสันนะครับเพราะมันหน้าที่ทำงานไม่ใช่หน้าที่สีสัน นั้นก็ต้องขอเรียนพี่น้องประชาชนให้ทราบว่าผมได้รับรู้และดำเนินการเต็มที่นะครับ ไม่ว่าจะเรื่องข้าว นะครับเรื่องลำไยก็เป็นสิ่งที่รัฐบาลค้นพบทั้งนั้น นะครับแล้วมันเป็นความ บกพร่องของเจ้าหน้าที่และร่วมมือกับ พ่อค้าบางคนที่ไม่สุจริตนะครับอันนี้ก็ อันนี้เป็นเรื่องที่รัฐบาลดำเนินการอยู่นะครับถ้าหากว่าไปเกี่ยวข้องกับใครไม่ว่าคนนั้นจะเป็นนักการเมืองหรือไม่หรือไม่ไม่ก็ตามต้องดำเนินการทั้งนั้นนะครับเราจะไปละเว้นไม่ได้นะครับอันนี้ก็ต้องเรียนให้รู้ว่า ไอ้ที่สีสันจะมาตั้งอักษรย่ออะไรนั้นของปลอมนั่นนะครับ เพราะของจริงต้องส่งหลักฐานให้ผมผมจะดำเนินการเกินการถ้าผมไม่ดำเนินการดำเนินการผมก็ผิดกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดฐานะเป็นเจ้าพนักงานละเว้นไม่ปฏิบัติการตามหน้าที่ แต่ว่าถ้าของจริงต้องส่งมาส่งมาผมดำเนินการแต่ว่ามันส่วนใหญ่แล้วสร้างสีสันมากกว่าของปลอมเป็นส่วนใหญ่นะครับเพราะนั้นก็พี่น้องประชาชน มอบความไว้วางใจให้ผมผมทำหน้าที่เต็มที่ครับ ครับแล้วก็อีกเรื่องครับ เรื่องกฎ กฎหมายฟื้นฟูเศรษฐกิจสิบเอ็ดฉบับที่ออกโดยรัฐบาลที่แล้วนะครับแล้วมีการวิพากษ์วิจารณ์กันว่าทำให้เสียหาย ในช่วงนั้นเราอยู่ภายใต้การกดดันของ ไอ เอ็ม เอฟ นะครับซึ่งขณะนี้เนี่ยความกดดันของ ไอ เอ็ม เอฟ ก็หมดไปแล้ว และผมเองได้สั่งการให้ผู้ว่าแบงก์ชาติให้เตรียมการเพราะผมต้องการใช้หนี้ ไอ เอ็ม เอฟ ให้หมดสิ้น เร็วๆนี้นะครับซึ่งก็กำลังดูเหตุการณ์นิดนึง เรื่องสงครามไม่สงครามอะไรพวกนี้นิดหนึ่งแล้วก็เราจะใช้หนี้ ไอ เอ็ม เอฟ ซึ่งค้างอยู่ประมาณ ห้าจุดห้า ล้านก็ประมาณ สองแสนสามหมื่น ล้านบาท นะครับซึ่งใช้ได้ครับเรามีเรามีเงินพอที่ใช้นะครับเราก็จะใช้หนี้แล้วก็ใช้หนี้ก่อนกำหนดประมาณสองปีนะครับอันนี้ก็เราจะใช้เพราะฉะนั้นความกดดันต่างๆมันไม่มีแต่ก็ต้องดูว่าเนื้อหากฎหมายฟื้นฟูเศรษฐกิจสิบเอ็ดฉบับนั้นเนี่ย มีเนื้อหาอะไรที่ขัดต่อผลประโยชน์ของชาติในภาพรวมหรือไม่ ถ้าเนื้อหาขัดต่อผลประโยชน์ของชาติในภาพรวมต้องแก้ ถ้าเนื้อหาไม่ขัด ก็ไม่จำเป็นต้องแก้ คือผมไม่เคยพูดสักคำว่า จากปากผมเองไม่เคยมีว่าเป็นกฎหมายขายชาติ ผมเคยบอกว่า ผมเคยบอกว่าถ้ากฎหมายเหล่านี้ทำให้ประเทศไทยเสียหายเสียเปรียบต้องแก้ไข นะครับผมไม่เคยใช้คำว่าขายชาติ เพราะฉะนั้นก็หลายคนเอาคำพูดที่ผิดแล้วมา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 ใส่ในปากผมว่าเป็นผมพูดนั้นเนี่ย ขอให้ท่านช่วยคิดใหม่เถอะ อย่า นิสัยอย่างนี้ไม่เป็นประโยชน์ต่อสังคมนะครับอันนี้ก็ขอเรียนว่า ผมไม่เคยพูด แล้วพูดแน่นอนและยืนยันว่าพูดด้วย ว่าจะทบทวนถ้าหากว่ามี การมันไปทำให้ประเทศเสียหายนะครับแล้ววันนี้ผมได้ตั้งอาจารย์พันศักดิ์ซึ่งเป็นประธานที่ปรึกษาทางนโยบายของผม เป็นประธาน ในการไปดูเนื้อหาทั้งสิบเอ็ดฉบับเพราะเดิมทีเดียวเนี่ยผมไปฝากให้ฝ่ายกฎหมายแก้ ฝ่ายกฎหมายเขาก็จะไปดูเนื้อหากฎหมายอ๋อไม่ขัดตรงนั้นไม่ขัดตรงนี้แสดงว่าไม่ต้องแก้ แต่เนื้อแต่ว่าเขาไม่ได้ดู ปรัชญาของกฎหมายว่าปรัชญาของกฎหมายนี้เนี่ยไปขัดกับทิศทางในการ พัฒนาเศรษฐกิจทิศทางนโยบายของรัฐบาลในการฟื้นฟูเศรษฐกิจหรือไม่ ทำให้เราต้องเสียเปรียบทำให้ภาพรวมทางผลประโยชน์ของประเทศเสียหายหรือไม่ถ้าภาพรวมผลประโยชน์ประเทศเสียหายทิศทางผิดต้องแก้ครับ ต้องยกเลิกก็ต้องยกเลิกต้องแก้ก็ต้องแก้นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ ผมได้มอบให้ทางอาจารย์พันศักดิ์แล้วก็ได้ขอร้องให้ภาคประชาชน ที่ห่วงใยกับเรื่องนี้เข้ามาร่วมเป็นกรรมการด้วย นะครับ ผมยินดีรับฟังนะครับและยินดีเข้าร่วมทำงานกับทุกฝ่าย นะครับแต่ขอให้ทุกฝ่าย อย่าใช้อารมณ์ ใช้เหตุและผลยึดผลประโยชน์ของชาติเป็นที่ตั้งแสดงว่าเราตรงกัน ถ้าเมื่อไหร่ท่านคิดว่าชาติ ผลประโยชน์ของชาติอยู่ตรงไหน แล้วเราเห็นผลประโยชน์ของชาตินี่ใช่แล้วผลประโยชน์ของชาติแสดงว่าเราตรงกันครับ วิธีการคำพูดหรือแนวคิดอาจจะไม่ตรงกันแต่ว่าเป้าหมายตรงกันนั้นนี่ง่ายครับ ถ้าเป้าหมายของเราอยู่ที่ชาติอยู่ที่ประชาชนนี่ง่ายมากเลยครับมาร่วมทำงานด้วยกันง่ายมากนะครับอันนี้ผมก็เลยเชิญทางด้าน คุณหมอเหวงนะครับแล้วก็หลายฝ่ายที่เห็นว่า เหมาะสมก็จะเชิญเข้ามาร่วมเป็นกรรมการด้วยนะครับก็กำลังอยู่ระหว่างทาบทามชื่อให้ครบเพื่อจะได้เพื่อจะได้ออกประกาศทีเดียวนะครับ ครับก็ สัปดาห์นี้ครับผมมีการประชุม ติดตามเรื่องปัญหายาเสพติดครับ มีการประชุมเวิร์กช็อปกันขึ้นมาเพื่อ ติดตามแล้วก็เร่งรัด แก้ไขปัญหาสิ่งไหนที่ไม่ที่ต้องทำได้เลยก็ทำสิ่งไหนที่อาจจะต้อง แก้กฎหมายก็ต้องแก้อะไรทั้งหลายก็แบ่งงานเป็นสามฝ่ายครับฝ่ายด้าน ที่เรียกว่าด้านยาเสพติดนั้นเนี่ยนะครับ ที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่เพาะปลูกการลักลอบขนการค้านะครับ ทั้งหมดผมมอบให้ท่านปุรชัย เป็น ประธาน ส่วนการลดปริมาณความต้องการของ ของยาเสพติดเช่นเรื่องเด็กที่เสพยาเด็กที่ติดยาจะแก้ไขปัญหาอย่างไรถึงจะลดจำนวนผู้เสพผู้ผู้ติดนี้ให้ได้ตรงนั้นก็มอบให้ท่านจตุรนต์เป็นประธาน ส่วนการป้องกันว่าไม่ให้มีการเข้ามาสู่ระบบยาเสพติด จะมีกิจกรรมอะไรเพื่อจะรักษาเด็กไว้ แล้วก็มีไม่ให้มีการเผยแพร่แหล่งติดยาเสพติดอะไรทั้งหลายเนี่ยก็จะมอบให้ท่านวันนอร์นะครับ เป็นประธานทั้งหมดทั้งสามท่าน มีพลเอกชวลิตเป็นประธาน ในภาพรวมก็จะทำให้ภาพรวมทั้งหมดเนี่ยชัดเจนขึ้นแล้วก็มีเจ้าหน้าที่เข้าไปเกี่ยวข้องมาทำงาน เดือนเมษายน จะจบในรายละเอียดหมดแล้วก็เชื่อว่าการแก้ปัญหาจะแม่นยำขึ้นนะครับวันนี้เราก็แก้ไปเยอะแต่ว่าก็ยัง ยังมีหลายจุดยังอ่อนอยู่นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของ การดูแลเด็กเยาวชนของเรายังอ่อนไปนะครับอันนี้ก็จะจะจะต้องเข้มงวดขึ้นนะครับ ครับก็ เป็นเรื่องที่น่า น่าห่วงแล้วก็เราทำงานทุกอย่างทุกด้าน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความร่วมมือจากต่างประเทศเรื่องของการปราบปรามภายในการป้องกันการบำบัดนะครับจะทำทุกอย่างครับ ครับ ครม.เมื่อวันอังคารที่ผ่านมา ก็มีการประชุมเรื่องที่ สำคัญหลายเรื่องครับเรื่องแรกผมได้ให้ มอบให้ สภาพัฒน์แล้วก็กระทรวงการคลังนะครับ ไปดูว่าจะทำอย่างไร ถึงจะให้ธุรกิจที่ไม่ยอมเข้าสู่ระบบ ภาษี ให้เข้าสู่ระบบภาษี โดยไปดูว่าจะหาทางทำอย่างไรให้ระบบภาษีเหล่านั้นมีขั้นมีตอน ไม่ใช่ว่าคนตัวเล็กคนตัวโตเก็บเท่ากัน เป็นไปได้ไหมที่จะให้เก็บคนตัวเล็กน้อยหน่อย คนตัวโตก็เก็บมากหน่อย ก็จะทำให้คนตัวเล็กๆเนี่ยกล้าเข้าสู่ระบบ เมื่อกล้าเข้าสู่ระบบก็จะทำให้ระบบภาษีนั้นถูกต้องการบริหารธุรกิจก็จะเป็นไปด้วยความโปร่งใสมากขึ้นและประสิทธิภาพก็จะดีขึ้น แล้วบริษัทบริษัทต่างๆที่อยู่นอกระบบนั้นเนี่ยก็จะต้องไม่ จะได้ไม่ถูกรีดไถ นะครับจะได้บริหารงานอย่างตรงไปตรงมานอนหลับสบายไม่ต้องผวาว่าจะถูกรีดไถถูกใครมาจับมาแกล้ง สู้เข้าสู่ระบบแล้วก็โดยรัฐให้โอกาสว่าการเข้าสู่ระบบนั้นเราก็จะให้ทีละขั้นทีละตอนไม่ได้ไปทำร้ายหรือทำให้ท่านเนี่ย ไม่สามารถเข้าสู่ระบบได้ไม่ต้องการให้ระบบเศรษฐกิจทุนนิยมนั้น เอื้ออำนวยเฉพาะคนตัวโตต้องเปิดโอกาสให้คนตัวเล็กด้วยนั่นคือสิ่งที่รัฐบาลนี้พยายามจะทำนะครับ อีกเรื่องครับ ผมก็มอบให้กระทรวงการคลังเช่นกันลองไปหามาตรการผ่อนปรนทางภาษีเพื่อสนับสนุนให้ภาคเอกชนเนี่ย ส่งคนไป อบรมไปเรียน นะครับไม่ว่าจะเป็นในต่างประเทศหรือในประเทศเพราะต้องการที่จะให้การพัฒนาคนนั้น ได้มีการพัฒนาอย่างก้าวกระโดดเพราะไม่เช่นนั้นเนี่ยเราจะไม่ทันกับเหตุการณ์ที่โลกก้าวเข้าสู่สังคมฐานความรู้ แล้วเราของเราวันนี้ ต้องยอมรับว่า ภาคฐานความรู้เรายังอ่อนแอมากนะครับต้องพัฒนามากนะครับ อีกเรื่องครับผมก็ให้สวทช หรือ สถาบันเกี่ยวกับเรื่องของวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีแห่งชาติเนี่ยไปศึกษาความเป็นไปได้ในการว่าเราจะ ให้ประเทศไทยเป็นศูนย์ในการส่งเสริม เทคโนโลยีเรื่องนาโนเทคโนโลยีนะครับเพื่อที่จะให้ วันนี้เนี่ยขณะนี้เนี่ยเราอาจจะตาม ไอ ซี ที ไปก็ไม่ค่อยทันเท่าไหร่ ถ้าถ้าเราทำเรื่อง สารสนเทศเนี่ยมันอาจจะช้าไปนิด แต่ท่านนาโนเนี่ยก็คือการ ทำให้ พวก อุปกรณ์ต่างๆนี่มันเล็กลงนี่ทางฟิสิกส์นะครับทาง ทางชีววิทยาก็ทำให้เราเนี่ย สามารถที่จะ ค้นพบอณูต่างๆเล็กๆนะครับแล้วก็สามารถที่จะทำให้ เราพัฒนาเรื่องของทางด้านของ เทคโนโลยีชีวภาพเนี่ยไปได้ไกลขึ้น ทางด้านนาโนเนี่ยก็ กำลังกำลังฮิตมากนะครับ เช่นว่าเดี๋ยวนี้เขาสามารถคิดค้น เครื่องมือตัวเล็กๆครับขนาดเท่า โมเลกุลเนี่ยนะครับ แล้วก็กำลังคิดวิธีการส่งเข้าไปใน ร่างกายของมนุษย์ แล้วก็เข้าไปถึงจุดที่มีเชื้อโรคหรือ ที่เป็นโรคอยู่เนี่ย แล้วก็ปล่อยยาพ่นเข้าไปเพื่อให้รักษาจุดนั้นได้เลยไม่ต้องกินยาไม่ต้องอะไร อันนี้คือเทคโนโลยีทางด้านนาโนผสมกับเทคโนโลยี ทางด้านไบโอ bioinformatics ก็จะทำให้ ความก้าวหน้าทางวิทยาการประเทศนี้ประเภทนี้เราดีขึ้น ผมก็เลยลองดูว่า เป็นไปได้ไหมถ้าเป็นไปได้ผมจะส่งเสริมอย่างเต็มที่นะครับ และอีกเรื่องครับเป็นเรื่องที่น่ายินดีครับทางสหรัฐอเมริกา โดยการที่ทางมีนักธุรกิจ คนไทยที่ไปอยู่ในอเมริกา ร่วมกับทางกระทรวงเกษตรนะครับแล้วก็กระทรวงวิทยาศาสตร์โดยรัฐมนตรีพินิจคราวที่แล้วที่ผมส่งให้ไปตอนที่เป็นที่ปรึกษา นายกอยู่ได้ส่งให้ไปที่อเมริกา ก็ทำให้อเมริกาวันนี้ ยอมรับ นะครับ แสง การฉายฉายแสงอิเล็กตรอน นะครับสำหรับผงผลไม้ เพื่อฆ่าแมลง นะครับเพื่อเพื่อทำลาย ดี เอ็น เอ ในแมลงเพื่อไม่ให้แพร่กระจายแพร่ขยาย เพราะว่า จะทำให้ผลไม้นี่ยังมีรสชาติที่ดีนะครับแล้วก็ไม่มีพวกสารปนเปื้อนอยู่ข้างนอกเหมือนที่ลำไยโดนเรื่องซัลเฟอร์ไดออกไซด์ อันนี้ถ้าใช้แสงนี้ฉาย อเมริกาจะยอมรับให้นำเข้าผลไม้ได้ก็ขณะนี้จวนจะเสร็จแล้วครับเหลืออีกแมลงประเภทเดียวซึ่งคิดว่าเราจะเร่งให้เสร็จให้ให้เสร็จให้เร็วเพราะว่าต่อไปเราจะได้ส่ง มังคุดลำไยทุเรียน นะครับเงาะ นะครับ แล้วก็ มีอีกอย่างหนึ่งผมจำไม่ได้ห้าอย่างเข้าสหรัฐอเมริกาได้ แล้วก็เขาจะต้องการผลไม้จากไทยเราสัปดาห์ละห้าล้านเอ่อสัปดาห์ละห้าตัน สัปดาห์ละห้าตันทุกสัปดาห์ครับซึ่งก็เป็นที่ น่าสนใจว่าถ้าจีนกับอเมริกา ทำให้เราสามารถส่งผลไม้ได้ก็แสดงว่าเราสามารถที่จะระบายผลไม้เข้าสู่ตลาดพวกนี้ได้อย่างอย่างดีนะครับ อีกเรื่องครับ ผมได้ไปบรรยายพิเศษนะครับเมื่อวันอังคารที่แล้ว ในการสัมมนาสมาชิกทั่วประเทศของบริษัทรวมค้าปลีกเข้มแข็งจำกัดหรือ เอ อาร์ ที สี่เดือนของการตั้งบริษัทนี้ขึ้นมาก็มีสมาชิกอยู่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน ราย นะครับ มันมีความขัดข้องในความเข้าใจอยู่นิดเดียวครับ ทุกคนไปเขียนว่าผม ไปเลิก กฎหมายค้าปลีก ซึ่งไอ้คำพูดเล็กๆน้อยๆเนี่ยมันทำให้เข้าใจผิดได้ง่าย ความจริงไม่ได้เลิกครับ คือเขาจะเสนอกฎหมายใหม่ซึ่งกฎหมายค้าปลีก เพื่อที่จะ ช่วยเหลือให้บรรดาบริษัทพวกค้าปลีกทั้งหลาย ห้องราคาห้องแถวทั้งหลายเนี่ยให้อยู่ได้ เพราะว่ามันเป็นทั้งวิถีชีวิตของเขาและเป็นการค้าขายสร้างรายได้ของเขาแต่บังเอิญว่าถูกโจมถูกตีจากร้านค้าใหญ่ๆ ที่มาจากต่างประเทศเป็นเชนของต่างประเทศ ซึ่งก็ จะหาทางว่าจะทำอย่างไรเพื่อไม่ให้ร้านค้าเหล่านี้แพร่มากเกินไปจนทำให้ร้านเล็กๆอยู่ไม่ได้ ซึ่งในต่างประเทศเขาก็เขาก็ระวังเขาก็กันกันอยู่แล้วไม่ให้มันมากเกินไปแต่วันนี้ของเราต้องยอมรับว่ามันขึ้นมามากนะครับเลยทำให้ร้านค้าห้องแถวทั้งหลายเนี่ยเดือดร้อนหรือที่เราเรียกว่าโชห่วย ทีนี้ เดิมทีเดียวเนี่ยเขาก็จะเสนอเป็นกฎหมายค้าปลีก ผมได้เรียกนักกฎหมายมาถาม ปรากฏว่าสามารถที่จะใช้กฎหมายที่มีอยู่ ออกกฎกระทรวงเพิ่มเติมใช้เวลาสั้นกว่าแล้วได้ผลเท่ากันกับการออกกฎหมายใหม่ ผมก็เลยไม่ให้ออกกฎหมายค้าปลีกและใช้กฎหมายปัจจุบันแล้วออกกฎกระทรวงมาซึ่งจะเสร็จภายในสี่เดือนใช้เป็นผลใช้บังคับแน่นะครับแต่ระหว่างนี้เนี่ยเราก็จะชะลออะไรทั้งหลายมีวิธีการนะครับก็เรียนว่าเรื่องนี้ผมได้เอาใจใส่และรู้ นะครับผมเข้าใจปัญหาเรื่องนี้และผมเป็นคนให้งบประมาณเองให้รัฐมนตรีเนวินไปตั้งบริษัทรวมค้าปลีกให้งบประมาณไปสามร้อยเก้าสิบห้าล้านเพื่อตั้งระบบจัดส่งเพื่อขอความร่วมมือกับ ผู้ผลิต เพื่อที่จะช่วยเหลือร้านค้าปลีก ให้แข่งขันกับร้านค้าใหญ่ๆได้ ร้านค้าปลีกเนี่ยจุดดีของเขาก็คือใกล้บ้าน แต่จุดเสียเขาคือต้นทุนสูง นะครับแล้วก็การวางของหน้าร้านไม่ดึงดูดใจ นะครับเพราะฉะนั้นก็เราก็ไปช่วยเขาเรื่องของการ บริหารหน้าร้านการจัดการการจัดส่งให้ต้นทุนมันถูกขึ้นและให้วงเงินสินเชื่อด้วยเพราะฉะนั้นผมคิดว่าถ้าหากว่าเราทำครบตรงนี้แล้วเนี่ย เชื่อว่า ร้านค้าโชห่วยของเราอยู่ได้นะครับที่อยู่ได้อยู่ได้เพราะโชห่วยไม่สำคัญเท่าประชาชนผู้บริโภค เพราะวันนี้นี่ผู้บริโภคมีจำนวนมากกว่าผู้ขายแน่นอน เพราะฉะนั้นการปกป้องเนี่ยต้องคิดถึงผู้บริโภค ไม่ใช่ว่าเราพูดเรื่องเอาความสะใจว่าโอ้ตรง เราไม่ดูแลร้านค้าปลีก เราต้องดูแลทุกฝ่ายโดยเฉพาะผู้บริโภคคือประชาชนคนไทยทั้งประเทศ ร้านค้าทุกอย่างต้องแข่งขันกันเพื่อให้ราคาสินค้านั้น ถูกและเป็นประโยชน์ต่อผู้บริโภค เพราะฉะนั้นเรารู้ว่าต้นทุนของร้านค้าปลีกสูงก็ไปลดต้นทุนเขา เขาไม่มีเงินทุนหมุนเวียนไปช่วยเขาเงินทุนหมุนเวียนเขาไม่มีเอ่อ ไม่มีไม่มีเทคนิคในการจัดหน้าร้านให้สวยงามไปจัดให้เขา นะครับอันนี้เราเข้าไปช่วยนั้นก็ขอเรียนพี่น้องประชาชนว่าเรื่องพวกนี้รัฐบาลได้ดูแลอย่างใกล้ชิดแล้วก็จะรีบดำเนินการให้เร็วเพราะนั้นไม่ต้องห่วงนะครับก็ วันนี้คงจะไม่มีเวลา เล่าอะไรมากกว่านี้นะครับเพราะว่าความจริงมี สามสี่ เรื่องที่ต้องเล่าก็ ผมก็คิดว่าคงคงขอ จบแค่นี้ก่อนครับเพราะวันนี้เดี๋ยวผมจะไปเปิดงานประชุมผู้พรรคการเมืองแห่งเอเชีย นะครับขอขอบคุณพี่น้องประชาชนมากครับที่ติดตามรับฟังรายการทุกสัปดาห์ครับขอบคุณครับ